มิซูชิไททัน ก็ไม่ใช่ไททัน
เลย ถ่ายรูปมันนะ
ถ่ายวิดีโอ จะถ่ายส่งตำรวจได้ก็ได้
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ
ส่งตำรวจก็ได้ ไม่ยาก ไม่ยากตังค์
เดี๋ยวหน้าดิ
อาวังได้เลย อาวังดา เดี๋ยวส่งตำรวจได้ เดี๋ยวได้ ถ่ายรูปก็ได้ ก็ไม่ให้ตังค์กัน <laughs> ฮ่า สิบ้า
ถ่ายอยู่ตาเขียวเลยมา
สิ